สวัสดีค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสขับรถเข้าไปในตัวเมืองอูเมียวนะคะ แล้วก็ขาขับกลับบ้านเนี่ย ก็เพิ่งนึกได้ว่าเออไหนลองถ่ายคลิปไว้นิดหน่อยดีกว่า แล้วทุกครั้งก็ถ่ายคลิปแหละ แต่แบบไม่ค่อยได้ลงอะไรอย่างงี้เนาะ ลงแบบอธิบาย แต่ขอวันนี้เดี๋ยวจะอธิบายใส่เสียงให้นะว่าการขับรถอะเราต้องคิดยังไง เราต้องวางแผนในการขับขับขับยังไงเนาะ ว่าการขับรถมันไม่ได้แค่แค่ขับอย่างเดียว ตาหัว แล้วก็มืออะไรอย่างเงี้ย ใช้ประสาทหลายประสาทนะ มาไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะใส่เสียงไว้ให้เนาะ ก่อนเข้าวงเวียนนะคะ ดูรถในวงเวียนนะคะ วางแผนตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ หลังรถสีดำไม่มีรถมาแล้ว เราก็เข้าวงเวียนไปเกียร์สองเกียร์สามเลยเนาะ เกียร์สามเนี่ยได้เลย แล้วก่อนจะออกก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวออกตรงนี้นะคะ เนี่ยเราจะไปตรงเซ็นทรุม แล้วพอขับออกปุ๊บก็จะดูป้ายว่ามันจำกัดอะไร เป็นฮูวูดเลดป้ายเจ็ดสิบ แล้วก็ถนนห้าศูนย์สาม จำกัดไม่เกินเจ็ดสิบ แล้วก็ตอนนี้เป็นทางเอกนั่นเอง ฮูวูดเลด แล้วก็เมื่อกี้ป้ายสีขาวก็คือของเราเลนเดียวทางซ้ายอะสองเลน แล้วพอขับไปเรื่อยๆนี่ก็จะเห็นได้ว่าเส้นปะทางซ้ายมือเนี่ย ฝั่งเราก็คือเป็นเส้นปะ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  แปลว่าเราอะมีสิทธิในการจะแซงคันหน้าหรือว่าคันหลังนะคะ สามารถว่าแซงได้ถ้าคุณอยากจะแซงนะคะ แต่เวลาแซงก็ห้ามเกินเจ็ดสิบนะ แซงได้ถ้ารถไม่มาก็คือเราไปใช้เลนฝั่งนู้นได้ แต่สังเกตดูดีๆนะคะว่าฝั่งทางซ้ายอ่ะเขามีเส้นทึบแล้วก็คือเขาไม่สามารถจะแซงมาหาเราได้นะคะ หรือว่าถนนเส้นนี้ถ้าสมมติเราจู่ๆแบบ รถพังหรือว่าอะไรก็ช่าง ไอ้รถข้างหลังอ่ะก็สามารถจะแซงเราใช้เลนฝั่งนู้นได้เนาะ ขับไปเรื่อยๆก็จะเห็นป้ายทางทางขวานะคะ เป็นป้ายสีฟ้าก็เป็นป้ายวงเวียนเนาะ เห็นไหม เราจะตรงไปนะคะ คือเราจะกลับบ้านก็คือต้องเส้นเอียฟีรา เราก็ไปหาเอียฟีรานะคะ ตรงไป ตรงไปหรือว่าเลี้ยวขวาก็ให้คง เลนขวาไว้นะคะ แล้วก็ดูเลยตั้งแต่เนิ่นๆ ป้ายหกสิบใช่ไหม ป้ายหกสิบ แล้วเราก็คือแวนดิ้งพลิก ไม่มีรถมาทางซ้าย แน่ใจแล้วไม่มีรถมาทางซ้าย แล้วก็ไปเลย ก็เกียร์สามนะคะ ไม่มีรถในวงเวียนนี่ก็คือเกียร์สามได้เลย แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวออกอย่าลืมนะ นี่นะคะ หกสิบ แล้วก็เป็นถนนทาง เอกเนาะ วูดเลด แล้วก็ตรงนี้ก็ยังเป็นถนนห้าศูนย์สามอยู่ ก็มีอีกแล้วป้ายอีกแล้วป้ายสีฟ้าไปไหนนะจะไปเลนไหนจะขับเลนไหนดีนะ เราก็ต้องไปสีเดิมดูดิเนี่ย เราจะไป <laughs> เซนทรัมหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือคงเลนนี้ได้เลยเนาะแล้วก็ดูนะคะอันนี้สี่สิบนะคะจำกัดสี่สิบมีรถมาจากทางขวามือด้วยแต่รถคันนี้เขา มาก่อนเราก็เลยขึ้นไปได้นะถ้าเขามาทีหลังเราเราค่อยเปลี่ยนเลนให้เขา เอ๊ะอันนี้คือป้ายอะไรนะป้ายสีส้มก็คือป้ายพวกทางเบี่ยงนะคะอันนี้ไม่น่าใช่ของเรานะ อี สี่ ก็ยาฟีราแล้วก็ตรงไปแล้วก็ขับไปเลย เห็นไหมป้ายสีส้มก็คือป้ายทางเบี่ยงแต่นี้ไม่เกี่ยวกับเรานะเพราะเราไม่ได้ขังขวานะเราตรงไป เห็นข้างหน้ารถติดติดไฟแดงๆก็คือไฟแดงก็คือปล่อย ปล่อยเลยไม่ต้องเหยียบคันเร่งปล่อยให้รถไหลๆไปนะคะ ระหว่างติดไฟแดงนะคะก็ใส่เกียร์ว่างทิ้งไว้นะคะแล้วก็แค่เหยียบเบรกเพราะว่าเท้าซ้ายอ่ะจะได้พักไม่ต้องเหยียบเออคลัตช์ตลอดเนาะหรือว่าก็ใส่เบรกมือก็ได้แล้วแต่เลย รถบางคันหลายๆคันอ่ะจะมีแบบโหมดประหยัดเขาเรียกว่าพลังงานเนาะก็คือแค่เหยียบ คลัตช์ก็สตาร์ทเลยแต่อันนี้ติดไฟแดงแค่แป๊บเดียวเองนะดูเขาก็เริ่มไหลละ พอเริ่มไหลปุ๊บเราค่อยแตะ คลัตช์เนาะพูดในส่วนที่ไปลดประหยัดพลังงานนะคะถ้าไม่ประหยัดพลังงานก็ใส่เกียร์ว่างแล้วก็เหยียบเบรกไว้ก็ได้นะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นไฟเขียวทั้งสายเลยนะคะพอเขียวปุ๊บเขียวข้างหน้าก็เขียวอันนี้ยังจำกัดความเร็วสี่สิบนะคะแล้วก็เป็นถนนเอกเนาะฮูบุตเลตแล้วเราก็จะนู่นตามป้ายสีเขียวข้างบนไป ถ้าไม่แน่ใจหรือว่า เอ้ยมันเป็นถนนจำกัดความเร็วเท่าไหร่นะก็ให้ดูสิ่งแวดล้อมนะคะสิ่งแวดล้อมในตัวเมืองอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะไม่เกินห้าสิบนะคะในชุมชนเนาะ เห็นไหมมันเป็นไฟเขียวก็จริงแต่ตรงนี้เป็นถนนคนเดินแบบเป็น ทางม้าลายก็ต้องระวังหน่อย แล้ววันนี้ <laughs> เป็นวัน แรงงานเนาะเขาก็เลย เนี่ยธงสีแดง อ่ะมาต่อกันนะคะนี่ก็เริ่มป้ายหกสิบแล้วนะคะทั้งซ้ายทั้งขวาเริ่มจำกัดความเร็วที่หกสิบนะคะ ก็เริ่มจะเห็นป้ายสีฟ้าข้างหน้านู่นละเห็นไหมเดี๋ยวมาดูมันคือป้ายอะไรนะ แล้วก็มีป้ายสีส้มก่อนทางซ้ายทางขวาก็คือ เจ็ดสิบ นะคะ แล้วก็ตรงนี้ไม่มีจักรยานแล้วก็ไม่มีคนเขาห้ามนะ ห้ามคนห้ามจักรยานมาเดินเล่นอะไรเพ่นพ่าน เราจะเลี้ยวขวานะคะ จะไปดูยางลมรถก่อน ก่อนที่จะกลับบ้านเนาะ เนี่ย แล้วก็มีเส้นปะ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 ก็ออกไป ไม่ได้เลี้ยวขวาทางนั้นนะ ก็คือเนี่ยขวาทางนี้ ก็จำกัด สี่สิบ นะคะ เห็นไหม มันจะมีทางสองทางซ้ายขวา แล้วก็มีป้ายวงกลมด้วยเมื่อกี้นี้ เราจะไปดูยางลมรถกันค่ะ เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนมาใช้ยางหน้าร้อนเนาะ ยังขับมาได้แบบ สิบ ยี่สิบ ไมล์แล้วยังไม่ได้ดู <laughs> ลมรถเลย คือขออภัยนะคะ ไม่ได้ ถ่ายรูปหรือว่าถ่ายคลิปตอนที่ตรวจลมรถเนาะ เดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ พอดีพี่คิดมีอาการกำเริบนิดหน่อย อันนี้กำลังจะกลับบ้านกันละ <coughs> คือเราจะออกทางนี้ทางที่เขาจะสร้างถนน แล้วก็อ่านว่า เอ๊ะ ให้ระวังอะไรนะ ขับไปได้ไหมนะ <laughs> แต่เหมือนเขาเขียนว่าให้ระวังเครื่องจักรกำลังทำงานประมาณนี้ แต่วันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะ แต่เพื่อความแน่ใจเราควรขับ ค่อยๆขับให้ชัวร์ค่ะ ไม่เกินสักสามสิบแบบเผื่อมีคนวิ่งข้ามวิ่งออกอะไรเงี้ย ก็จะได้เบรกได้เนาะ เนี่ยเขาบอกว่า brake traffic ห้ามเลี้ยวขวานะคะ ห้ามเลี้ยวเด็ดขาด ของเราเป็น väjningsplikt นะคะ แล้วก็เริ่ม เจ็ดสิบ ไม่มีคนห้ามคนห้ามจักรยานปั่น อันนี้ก็คือเขาเรียกว่า เลนตรงนี้คือเลนเร่งความเร็วนะคะ หรือว่า acceleration shirt flat ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหม ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขึ้น text ไว้ให้ค่ะ ขึ้นก็ดูให้แน่ใจก่อนเนาะ แต่ข้างหลังไม่มีรถอะปอก็เลยขึ้นมาเลย แล้วก็อันนี้ก็เข้าวงเวียนอีกแล้วนะคะ ให้ระวังวงเวียนเนาะป้าย แล้วเราก็จะตรงไปนะ เอียฟีราก็คือ อีฟีราก็คือป้ายสีเขียวนะคะ ให้ดูไม่มีรถในวงเวียนก็ขับออกไปเลยนะ เกียร์สาม ก่อนออกก็เหมือนเดิมค่ะ เปิดไฟเลี้ยวนะคะ คันหลังอะไรเงี้ยเขาจะได้รู้ด้วย แล้วก็เนี่ยค่ะนะคะ ตรงไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นเมืองอูเหมียว แล้วก็วงเวียนข้างหน้าเนี่ย เขาเป็นวงเวียนสร้างใหม่นะ เพื่อเขาจะได้สร้างทางลัดเพื่อไปอีกคอมมูนหนึ่ง ก็กลายวงเวียนนี้ก็แค่แบบสามวงเวียน เพราะทางขวาเขายังไม่เปิดให้ใช้บริการเนาะ ก็คือไม่มีรถมาแน่นอน แต่ยังไงเราก็ เปิดไฟเลี้ยวเพื่อรถข้างหลังเขาจะได้รู้ว่าเราจะเลี้ยวออกทางไหนนะ เนี่ยแล้วก็เลี้ยวออกทางขวาได้เลยนะคะ แล้วก็ฮูบูดเลนแล้วก็จำกัด เจ็ดสิบ เนาะ ก็จะเห็นป้ายสีฟ้ามาแต่ไกลเลย ก็จะทำให้เรารู้นั่นเองว่า เฮ้ย เราจะไป E fyra เนี่ย ไปซ้ายขวาหรือไปตรงไหนนะ E fyra ก็คือ ไปทางขวา <laughs> มันมี E fyra ไหน E fyra นะ norra หรือว่า södra เหนือหรือว่าใต้นะ เราจะไปทางขวาแล้วก็เลนขวาทิ้งไว้นะคะ ป้ายอะไรนะ ป้ายวงเวียนแล้วให้ระวังวงเวียนอีกกี่เมตรก็ดู เราจะไปทางขวาก็เปิดไฟเลี้ยวขวานะคะ คันหลังจะได้รู้หรือว่า เขาจะได้ไม่เบรกเนาะ แล้วก็ทางซ้ายไม่แน่มีรถใช่ไหม แล้วก็ออกไปเลย ออกเกียร์สามไปเลย เข้าออกเกียร์สามเลย แล้วก็อันนี้ก็คือเนี่ย เส้น E fyra เป็น huvudled แล้วก็จำกัดไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ พอขึ้น E fyra แล้วเขาก็จะ มีป้ายบอกไม่เป็นป้ายเส้นประนะ อันนี้ให้ระวังแบบ ลมแรงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ดูได้จากเสาที่มี คล้ายๆธงคล้ายๆกลวยอย่างเงี้ยทางขวามือเห็นไหมคะ เนี่ยอันนี้ก็คือลมลมแรงนะ ถ้าคนขับรถคันเล็กๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ให้ระวังเพราะว่ามันมันเป็นทางโล่งเนาะ เนี่ยก็จะเห็นว่าทางโล่งเป็นอย่างนี้นะ ไม่มี ตึกสูงๆ ไม่มีต้นไม้เยอะๆ ก็คือแบบลมแรงเหมือนกันนะเมื่อกี้เนี่ย นี่นะคะ หนึ่งร้อยสิบเนาะ ส่วนใหญ่คนที่เขาจะเริ่มแซงกันก็เนี่ยแหละค่ะ เริ่มแซงสองเลน เลนที่เวลาจะเริ่มเป็นสองเลนหรือว่า เริ่มความเร็ว ใหม่เนาะ เขาก็จะเริ่มแซงกันช่วงนี้ส่วนใหญ่ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามหรือว่ามาดูนะคะ ที่จะสอบขับในอูเหมียวนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนที่ปอสอบอ่ะ ปอได้ไปขับ ทางนี้ทางขวาเนี่ย ให้ขับออกทางนี้ แล้วตอนนั้นตื่นเต้นมาก